ขอกันเข้ามาเยอะเหลือเกินครับ เครื่องผมถ่ายลงหน่อยครับพี่ได้จัดให้นะครับ เครื่องเล็กๆก็ถ่ายนะ ไม่ได้ไม่ถ่ายถ่ายทุกเครื่อง ถ้าเครื่องไหนไม่ทันจริงๆ อาจจะไม่ได้ถ่ายนะต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมพวกนี้ถ่ายหมดแล้ว เหลือเครื่องนี้สุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับเริ่มกันเลยดีกว่า เซตนี้ทั้งเซตครับ full set พร้อมใช้งานครับ19,990 บาทครับ ก็คือพร้อมเล่นเลยที่ 19,990 หน้าจอเครื่องเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวนะฮะไอ้นี่มันก็เล่นคีย์บอร์ดแบบแนวธรรมดาเขาไม่เป็นนะครับ ต้องเล่นแบบสไตล์นี้ฮะคนเทพๆเขาเล่นกัน ลูกค้าสั่งลงเกม Warframe ครับ ก็ลงให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ส่งไปที่ไหนนะครับ เครื่องนี้ส่งไปที่โอ้ตลาดอินโดจีนครับมุกดาหารครับ เครื่องนี้มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 5 4600G ครับ 6 core 12 thread Turbo 4 Turbo 5 4 ทุย Turbo 4.2 GHz ครับ แรมเป็น 16 GB DDR4 bus 3,200 การ์ดจอเป็น Onboard Vega 7 ครับ